นี่เรามาเก็บข้าวเปลือกกันนะครับ มาเก็บข้าวเปลือกกันครับวันนี้ เนี่ยมาเก็บข้าวเปลือกกันครับ ข้าวเปลือก ข้าวเปลือกนาปี กับเก็บข้าวเปลือกนาปีครับ ข้าวเปลือกนาปีครับเนี่ย ข้าวมะลิ
ไม่เออ
มะลิ ตากสองแดด เก็บแล้วเดี๋ยวคืนเย็นนี้ฝนมา โน่นก๋วยเตี๋ยวใครจะกินก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยอยากดูแต่ไม่มีเวลา
นี่ไงนี่รถเข็นนี่ จอดปุ๊บเขาก็มีถ้วยให้ สามสิบบาท พอกินได้อยู่ เดี๋ยวก็จอดตรงนี้แหละ ก๋วยเตี๋ยวมานะครับก๋วยเตี๋ยว จอดนี่เลย
ไอติมธรรมชาติ
<laughs> ไอติมตรงไหนเขาขายก๋วยเตี๋ยว <laughs> มายันเดียวจากก๋วยเตี๋ยว จอดตรงนู้นแหละ
อ่ามีคนเรียกยายบารติด ผู้หญิงทุกวันนี้ไม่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 ด้อยกว่าผู้ชาย
อืม ไปไปสั่ง
เอาเส้นนี่ยังเนาะเนี่ยเนาะ
อืม
เอาเส้นเล็ก
ก๋วยเตี๋ยวมาขายบอกเมียให้ซื้อกินไอติม
ไอติมวายยายไอติมไอติม
อืม ยายไอติม ไอติมงงเลยทีเนี้ย
ไอติม ก๋วยเตี๋ยวงงเลย
อืมก๋วยเตี๋ยวงงเลย
ยายกินไหมไหม กินแล้ว แม่มฮอตเลย โอ้มันยังไม่ ใส่จานโดนาโดจานน้อย
นี่ก็มีถ้วยอยู่
โอ้บอกช่วยกู
ถ้วยโฟม
เอาแล้วได้ตังค์อยู่ไหน
อืม
อืม มากรอบถึงนี่บ่ยาย เออเอาไปรับต่างไปตัว
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก ยาวเลยยาวเลย
จะซื้อก๋วยเตี๋ยว
อ๋อซื้อก๋วยเตี๋ยว กิโลเท่าไหร่เนี่ยห้าร้อย
ห้าร้อย
เต็มไหม ไม่เต็ม ลิตรเท่าไหร่นะสามหกว่ะ
สามสิบสามบาท
สามสิบสามบาทโอ้อีก
แปดตังค์
สิ้นปีนึงก็สี่สิบแล้วมั้งงั้นเอ้ยสามห้าแล้วมั้ง อืม
โอ้กินก๋วยเตี๋ยวไหม ฮะ กินแล้วบอก เอาไง โอ้เอาตั้ง
ก็เอาข้าวไปขายเพื่อนเฮา นี่จอดข้างๆโอ้เขาไม่กินแล้ว
เขาว่าเขาไม่กินแล้ว เขาว่าเขากินแล้ว
ไม่ใส่ซีอิ๊วดำอร่อย
เนี่ยมันต้องก๋วยเตี๋ยวแห้งไม่ใช่หรอ
อืมน้ำก็ใส่ได้น้ำซุปเข้มข้น
มัน อะไรนะเขาเรียกว่า เวสลวีเนี่ยมันขมมะ
ไม่ขม
เอ๊ะไม่ชอบ
ใส่อร่อยมันไม่ใช่ขมซีอิ๊วดำนี่มันไม่ขม ซีอิ๊วดำปรุงน้ำซุป
นี่ว่าซีอิ๊วดำนี่นะ อันนี้น้ำปลา
นู่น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 ฝั่งนู่นอันนี้น้ำปลา นู่นฝั่งนู่น ซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว
หยุดกินก๋วยเตี๋ยวเฉยนุ่นฝนจะมาแล้ว
ไม่มาไวหรอก
ใส่น้ำปลา แม่มาหบแซน แม่มาหบแซน มันอืดนะเอาไปอืดนะ แหมอืดหนาหนา
ใส่ไว้ในถ้วยให้เขาอะแหละ
ยายกิน กินแล้วอืม สร้างกินสร้างอย่าง ไม่ได้แล้ว
ยายไปกินน้ำใสๆตอนเย็น
ยายก็ต้องเป็นน้ำขาว
ไม่ได้เขา
นั่นแหละครับกินง่าย
อืม น้ำขาว
ครับครับครับ มันมันถึงจะได้เจริญอาหาร
ว่า
ใช่น้ำขาวเจริญอาหาร
น้ำกินกินตอนนี้ไม่ได้นะมัน
มัน
น้ำมันร้อน
มันร้อนอยู่ก่อน
จ้าเดี๋ยวน้ำมืดตามัว
ตอนเลิกงานพอดี ครับอันนี้น้ำตกนะครับ
แม่จะน้ำตกน้ำไหลอ่ะ เอาน้ำตกไหม
เอาน้ำตกและน้ำไหล
เออน้ำตกค่ะ
เอาน้ำตก น้ำตกกับน้ำไหล <laughs> ไปไหนอาจารย์ นุ่งขาวห่มขาวทั้งลูกทั้งผัว
มากินก่อนแม่แม่แม่มาหบเส้นแต่ห้อมไม่ต้องรีบหรอกมันไม่มาแล้วมันอยู่แต่ทางนู้นน่ะ
มันหลุดไปแล้ว
โอ้มันมาดอกลมปันนี่เลยมา อากาศมันเย็นแล้วเนี่ย เออถ้ามันร้อนมันมีเมฆนิ่งเลยนะในผมหน้ามันเลย ตอนนี้มันลมโอ้ยถ้าลมแบบนี้จังก็ไม่มี
อ่ะยายเอาไหม
มันลงภาคใต้หมดเลย
เมฆมันสลายไปแล้ว
ครับมันลงภาคใต้ไปมันมันมีความเย็นมันดันลงหนีหมด
ให้มันไปท่วมภาคใต้นะ
ไอ้จีพักใต้เองแล้วเนาะ
มันวิ่งไปภาคใต้แล้ว
ภาคใต้ถล่มทลายแล้วยิ่งหนาวยิ่งหนัก
เราหนาวเขาหน้าฝน
เงียบแต่เวลานอนเองจ้ะ
อืม
โอ้ จานอะไรเงาะกระปุงจะกินไหมนี่มาทันกินแน่เลย อุ๊ยมากินตรงนี้
นั่งเลย
<laughs>
เราเวียนสบายสบายเนาะนั่งก่อน เออกินก๋วยเตี๋ยว
กินเลยกินเลย
ทีนี้ตากข้าว